Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use.
สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูแบตเตอรี่นะครับอ่ะมาแนะนำวิธีการฟื้นฟูแบตเตอรี่ตัวเก่านะครับ แบตเตอรี่เก่าๆเนี่ยห้ามทิ้งนะครับ มันสามารถเอามานำมาใช้งานได้อีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะ ตัวแบตเตอรี่เนี่ย ของผมเนี่ยมันจะเป็นยี่ห้อสองตัวนี้นะครับอ่ะอันนี้ยี่ห้อไลออนนะครับ แล้วก็อันนี้ เอฟ บี นะครับอ่ะ ถ้าเราไปซื้อแบตเตอรี่แรกๆเนี่ย ตอนที่ว่าเราไปซื้อร้านค้าเนี่ย เจ้าของร้านเนี่ยก็จะก็จะบอกว่าเป็นแบตเตอรี่แบบแห้งนะครับ อันที่จริงมัน มันก็ กึ่งแห้งนะครับ มันไม่ใช่ว่ากึ่งแบบแห้งเลยนะครับ เพราะมันมีตัว รูเอาไว้สำหรับเติมอยู่นะครับ เติมน้ำกรดนะครับ หรือว่าน้ำแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเอา น้ำกรดเนี่ย เข้าไปเติมในตัวแบตเตอรี่ใหม่เนี่ย ก็สามารถ เอาแบตเตอรี่นำมาใช้ใหม่ได้อีกรอบหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ผมลองมากับตัวเองแล้วนะ ที่ว่ามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ย ผมลองมาแล้วนะครับ ใช้ได้จริงนะครับ อ่ะ มาดูนะครับ แบตเตอรี่เนี่ย ผมจะเอาแบตเตอรี่ลูกนี้ก่อนก็ได้นะครับ แบตเตอรี่เนี่ย มันจะมีตรงที่ว่า เติมน้ำทุกตัวนะครับ อ่ะ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตามนะครับ แต่ว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ย ฝาเนี่ยมันก็จะแกะยาก ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนยี่ห้อนี้เนี่ย ยี่ห้อไลออนเนี่ยมันจะเปิดง่ายที่สุดกว่าเพื่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ หาครีมดูหาอะไรแหลมๆนะครับ แคะแล้วก็งัดให้มันหลุดเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเจอไอตัว จุเติมน้ำแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ ผมจะเติมน้ำกรดนะครับ ตัวนี้ผม ไป ทำการ เติมน้ำกรดตัวนี้แล้วนะครับ เติมน้ำกรด ให้มันใกล้ๆจะเต็มนะครับ ใกล้ๆจะเต็มรูนะครับ แล้วก็นำแบตเตอรี่ไปชาร์จนะครับ นี่นะครับ จะให้ดูนะครับ นี่นะครับ สังเกตว่าจะมีน้ำอยู่นะครับ อ่า นี่นะครับ เราไม่ต้องเติมเต็มนะครับ เอาแค่ให้มันปิ่มๆนะครับ อ่ะ ทีนี้ พอหลังจากที่ว่าผมเอาไปเติมน้ำแล้วเนี่ย อ่า เอาไปเติมน้ำกรดแล้วเนี่ย แล้วก็ นำแบตเตอรี่ตัวนี้ไปชาร์จใหม่เนี่ย ก็ เหมือนได้ของใหม่เลยนะครับ เอาง่ายๆนะครับ อ่ะ อันนี้ ที่ผมทำเนี่ย ผมจะให้ดูนะครับ ตอนที่ว่าผมเอาแรกๆเนี่ย แบตเตอรี่มันมีประมาณสิบ ไม่ใช่สิบ ประมาณหกถึงห้าโวลต์นะครับ อ่ะ พอหลังจากที่ว่าผม นำแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ไปเติมน้ำกรดเข้าไปในรูหกรูทั้งหมดนะครับ แล้วก็นำแบตเตอรี่ตัวนี้ไปชาร์จนะครับ เรามาดูกันนะครับ จะให้ดูชัดๆกันไปเลยนะครับ ตอนแรกที่ผมได้มาเนี่ยมันมีไฟแค่ห้าโวลต์นะครับพอหลังจากที่ว่าผมเติมน้ำกรดเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วก็นำแบตเตอรี่ตัวนี้ไปชาร์จนะครับมาดูกันเลยนะครับ อ่ะ อ่ะนี่นะครับ สิบสองจุดสองสี่ หรือสองห้าเลยนะครับ อ่านี่นะครับก็ ใช้ได้จริงนะครับลองไปตามตามได้เลยนะครับแบตเตอรี่เก่าๆห้ามทิ้งเด็ดขาดนะครับ ก็นำสามารถนำเอาไปใช้ใหม่อีกรอบหนึ่งได้นะครับ ในส่วนแบตเตอรี่ที่ว่าเราเอามาเติมน้ำกรดแบบนี้ใหม่นะครับผมจะไม่แนะนำให้เพื่อนๆเอาแบตเตอรี่ที่ว่าเราทำแบบนี้เนี่ยเอาไปใช้กับรถหัวฉีดนะครับ เพราะ ไฟมีก็จริงนะครับแต่ว่าระบบไฟเนี่ยมันจะไม่เหมือนของเดิมที่ว่าเราซื้อใหม่นะครับ อ่าอันนี้เราทำการ แก้ไขแบตเตอรี่นะครับฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ ผมจะไม่แนะนำให้เพื่อนๆเอาไปใช้กับรถหัวฉีดนะครับ ถามว่ามันใช้ได้ไหมนะครับมันก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าระบบไฟของแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยมันไม่ smooth เหมือนของของใหม่นะครับ อ่ะ แต่ว่าถ้าเอาไปใช้กับรถคาบูเนี่ยใช้ดีแน่นอนนะครับเพราะรถคาบูมัน ใช้ไฟไม่เยอะนะครับอ่ะ ตัวนี้เนี่ยผมเอาไปลองแล้วนะครับสตาร์ทมือกับรถที่ว่ามีรถสตาร์ทมือเนี่ยสตาร์ทติดแบบง่ายๆเลยนะครับ ผมแนะนำเอาไว้ใช้กับรถคาบูนะครับอ่ารถตัวเก่าๆนะครับที่ว่าสตาร์ทมือนะครับสตาร์ทติดชึ่งเดียวเลยนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกลูกหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆไปหาเนี่ยไปเจอแบตเตอรี่บวมๆแบบนี้เนี่ยไม่สามารถฟื้นฟูได้แล้วนะครับอ่ะแต่ว่า ถ้าบวมนิดหน่อยก็ยังพอ เอาไป ฟื้นฟูได้ใหม่นะครับอ่ะตัวนี้ผมจะลองวัดดูนะครับ อ่ะนี่นะครับ สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้าศูนย์ นะครับตัวนี้ มันก็ถามว่าถามว่าเรา เราจะเอาไปฟื้นฟูเนี่ยเปิดฝาแล้วก็เอาไปเติมน้ำกรดแล้วก็เอาไปชาร์จเนี่ยมันก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ว่ามันไม่ไม่ดีเท่าอันนี้นะครับเพราะอันนี้มัน เพราะอันนี้อันนี้มันมีรอยบวมแล้วนะครับอ่ามันบวมแล้วนะครับ อ่า ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยแบตเตอรี่ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับมันสามารถฟื้นฟูได้เหมือนของผมหมดเลยนะครับเพราะแบตเตอรี่ทั้งหมดมันจะเป็นแบตเตอรี่แบบกึ่งน้ำนะครับอ่ามันจะมีเอาไว้เติมน้ำอยู่นะครับเติมไม่ใช่เติมน้ำนะครับเติมน้ำกรดนะครับอ่าน้ำกรดว่าน้ำกลั่นนะครับแต่ว่าผมแนะนำเป็นน้ำกลั่นดีกว่านะครับ แล้วก็ พอหลังจากที่ว่าเราเติมหมดแล้วเนี่ยเราก็เอาไปชาร์จนะครับ สามารถใช้ได้มีเหมือนของใหม่เลยนะครับอ่า อ่ะนี่นะครับ รูก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ทุกยี่ห้อนะครับอ่าแต่ว่า ถ้ายี่ห้อไหนที่ว่าแกะยากๆก็ต้องเจาะทะลุแบบนี้เลยนะครับอ่า เจาะแค่เปลือกตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเจาะแบตเตอรี่นะครับ เจาะแค่เปลือกนะครับ ถ้ายกตัวอย่างก็เหมือนตัวนี้เลยนะครับ เราจะเจาะแค่ฝาตัวนี้นะครับ นี่นะครับอ่า อ่านี่นะครับ สังเกตว่ารูมันก็จะอยู่ใกล้ๆเคียงกันนะครับอ่า ไม่จำเป็นต้องยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อไหนก็สามารถมาฟื้นฟูใหม่ได้หมดเลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มาแนะนำแบตเตอรี่นะครับ พาแม่แนะนำวิธีการฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ เพื่อจะเอามันไปนำใช้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับส่วนเครื่องชาร์จเนี่ยของผม ก็ทำเองนะครับ ใครอยากดูเครื่องชาร์จของผมเนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ